อืม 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 อืม
เห็นไหมหนูบอกแล้วว่าต้องทำอย่างนี้ด้วย
โอ้เอ็มบัปเป้
ปักชื่อด้วย
เอ็มบัปเป้พี่
ทำไมแล้วมีชื่อหนูไม่ได้หรอ
มีได้สิครับ หนูก็อยู่ในใจพี่ แล้วตอนนี้ก็มาอยู่ที่รองเท้า
มากคุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ทีมงานวันบันเทิงของเราไปบุกห้อง
ครับผมก็มาเป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องรหัสนะครับเบอร์2นะครับน้องพิมพ์ถึงแม้จะตกรอบไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรอยากบอกว่าไม่ใช่ว่าตกรอบแรกหรือว่าจะตกรอบไหนก็ตามเนี่ยจะหยุดความฝันมันไม่ใช่
สุดๆครับ ใส่ส้มตำใส่หมูย่างซุปหน่อไม้ ใส่น้ำพริก ใส่น้ำยา ใส่อ่อม ใส่ยำ ใส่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 ปากไงครับ อร่อยสุด
น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ผมแนะนำครับ
เห็นไหมหนูบอกแล้วว่าต้องทำอย่างนี้ด้วย
โอ้เอ็มบัปเป้
ปักชื่อด้วย
เอ็มบัปเป้พี่
ทำไมแล้วมีชื่อหนูไม่ได้หรอ
มีได้สิครับ หนูก็อยู่ในใจพี่ แล้วตอนนี้ก็มาอยู่ที่รองเท้าพี่ด้วย
หนูดีใจไหมอยู่ที่รองเท้า
นี่ไงพี่ไม่ใส่ พี่ก็จะได้มีหนูไปด้วยไง
พี่ยิงเข้าแน่นอนคอยดูดิ
เข้าประตู
เข้าประตู เพราะว่าหนูช่วยพี่วิ่งอยู่ไงชื่อหนู